เลือกยากจริงๆเลยครับสำหรับแข้งยอดเยี่ยมแห่งปีของทางด้านพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับระหว่างทางด้านดีแคนไรท์กับโคพาเมอร์ครับตอนนี้ครับสื่อหลายสำนักรวมไปถึงนักเตะหลายๆคนนะครับก็ยอมรับว่าเลือกไม่ได้ว่าใครจะเป็นแข้งยอดเยี่ยมแห่งปีของพรีเมียร์ลีกระหว่างดีแคนไรท์กองกลางอาร์เซนอลหรือโคพาเมอร์ของเชลซีนะครับโอ้โหใบ้มาสักขนาดนี้ครับผมเพราะว่าไม่ได้มีแค่2คนนี้เท่านั้นนะครับที่ขับเคี่ยวแย่งตำแหน่งทางด้านรางวัลตัวนี้อยู่นะครับแต่ก็ได้ถูกใบ้ออกมาแล้วนะครับว่าคงจะมีแค่2คนนี้แหละครับที่ขับเคี่ยวกันเพราะว่านอกจาก2คนนี้ยังมีอีก8คนนะครับที่มีชื่อลุ้นรางวัลแข้งยอดเยี่ยมประจำฤดูกาลนี้จากฟอร์มที่โดดเด่นครับไม่ว่าจะเป็นไรท์ ฟิลโฟเดน เออร์ลิง เบลฮาแลนด์ มาร์ตินโอเดการ์ด โคพาเมอร์ อเล็กซานเดอร์ อิซัก เวอร์จินฟันได้รวมไปถึงโอเล่วัตกินด้วยนะครับซึ่งในมุมมองของ สื่อสำนักแล้วก็นักฟุตบอลหลายๆคนนะก็ชี้ว่ามีแค่2คนเท่านั้นที่เด่นสุดๆฤดูกาลนี้ที่ฟอร์มสม่ำเสมอครับผมนั่นก็คือทางด้านดีแคนไรท์แล้วก็โคพาเมอร์นะครับที่เลือกยากมากๆว่าจะให้ใครได้รางวัลนี้ไปครองหลายๆคนก็เล่นดีนะครับผมอย่างทางด้านฟิลโฟเดนเนี่ยแต่เพียงแค่ว่าฟิลโฟเดนเนี่ยมาแรงตอนปลายครับเออร์ลิงเบลฮาแลนด์นี่ก็เล่นดีนะครับแต่ว่ามาหายๆนะครับไม่มีความคงเส้นคงวาต่างจากทางด้านโคพาเมอร์แล้วก็ดีแคนไรท์นะครับที่ได้ลงสนามทีไรฟอร์มดีตลอดนะโดยเฉพาะทางด้านโคพาเมอร์เนี่ยโอ้โหเป็นทุกสิ่งทุกอย่างของสิงห์บลูจริงๆครับเวลานี้สิงห์บลูขาดโคพาเมอร์เนี่ยเหมือนขาดใจนะครับผมสำหรับตัวผมแล้วยังไงก็มองว่าโคพาเมอร์มีภาษีที่ดีกว่านะครับเพื่อนๆนะครับมองว่าใครมีภาษีดีกว่าสามารถพูดคุยกันได้ที่ช่องคอมเมนต์นะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้